สำนักข่าวต่างประเทศเปิดเผยว่าประธานาธิบดีวลาดีมีร์ปูตินแห่งรัสเซียกล่าวในการประชุมทางโทรทัศน์ของรัฐบาลว่ามาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียจะดีดตัวกลับคืนสู่ฝั่งตะวันตกรัสเซียเป็นหนึ่งในผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่ของโลกซึ่งมีความสำคัญต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกหากชาติตะวันตกยังคงมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินและการขนส่งสินค้าของรัสเซียต่อไปราคาของต่างๆก็จะสูงขึ้นและจะไปส่งผลกระทบที่ขั้นตอนสุดท้ายคือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหาร ปูตินกล่าวต่อว่าสำหรับการคว่ำบาตรเรื่องพลังงานของรัสเซียตอนนี้สหรัฐและยุโรปก็เริ่มเห็นผลลัพธ์แล้วกับราคาของสิ่งต่างๆที่สูงขึ้นและตอนนี้พวกตะวันตกก็ต้องหันไปทำข้อตกลงกับประเทศต่างๆที่พวกเขาเคยคว่ำบาตรมาก่อนเช่นอิหร่านหรือเวเนซุเอลาแต่สิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของรัสเซียเลยอย่างไรก็ดีรัสเซียจะยังคงส่งออกน้ำมันและก๊าซอย่างต่อเนื่องรวมถึงการขนส่งก๊าซในยูเครนก็ยังทำเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ปูตินได้ยืนยันว่ารัสเซียจะเอาชนะมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตกได้อย่างแน่นอนชาวรัสเซียอาจกังวลกับการหยุดชะงักในเรื่องต่างๆแต่รัสเซียจะแก้ไขเรื่องนี้ได้ รัฐบาลรัสเซียจะเข้าเทคโอเวอร์บริษัทต่างชาติหรือโรงงานที่ถอนตัวออกไปจากนั้นจึงค่อยส่งต่อธุรกิจให้แก่ผู้ที่ต้องการต่อไปผู้คนจะค่อยๆปรับทิศทางของตัวเองเศรษฐกิจจะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้จะเพิ่มความเป็นอิสระเอกราชและอธิปไตยให้กับรัสเซียได้มากขึ้นกว่าเดิม